สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เช้าเช้ามาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ อันนี้จะเป็นน้องกวางทองนะคะ นี่ค่ะ น้องกวางทอง น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เช้าๆค่ะ มาดูน้องแมวค่ะ อันนั้นจะเป็น พี่ทองกวาว แม่ทองเทา นอนแล้วค่ะ ทองกวาวนอนแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปวิ่งเล่นกัน เดี๋ยวเราดูว่าจะขึ้นมาอีกไหมคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้คือกวางทองนะคะ น่ารักน่ารักตัวอ้วน อ้วนกระปุกลุกอยู่เนี่ย มากินหญ้าอีกแล้ว กวางทองแสนสวย คอยดูเขาจะเข้าไปทำอะไร น่าจะเข้าไปนอนด้วย น่ารักมากเลยค่ะ กวางทองแสนสวย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูน้องกวางก่อน น่ารักที่สุดเลยน้องกวาง ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี